แกทำอะไรไม่รู้นะ ดู ถือมีดด้วยนะ เดี๋ยวซุ่มดูก่อนดีกว่านะ เราจะไม่ไปใกล้ๆ นะ แกถืออะไรไม่รู้ ถือมีดด้วย ไปทำอะไรหรือเปล่า นี่นะครับ แกทำอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ แกเดินไปทางนู้นไม่รู้ทำอะไรนะ ขุดอะไรไม่รู้เหมือนกันเนี่ย นี่ตาลุงแกทำอะไรไม่รู้อยู่ทางใต้ถุนนะ ก็ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ พบกับเชนคนหลังเขานะครับ พี่ๆ FC ทุกคน ก็ยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เชนด้วยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ผมจะมานั่งซุ่มดูตาลุงนะครับ หลังจากที่อาจารย์ดูได้มาให้น้ำมนต์ตาลุงเนี่ย ผมคิดว่าตาลุงแกเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะ และผมก็อยากจะมาซุ่มดูว่าตาลุง ช่วงเวลานี้ตาลุงกำลังทำอะไรอยู่ หรือว่าไม่อยู่บ้านแล้วจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ไม่รู้นะพี่ๆ FC ทุกคน เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรารีบไปดูตาลุงกันเลยดีกว่านะพี่ๆ FC ทุกคน ไปครับ ซึ่งตอนนี้ผมมาประมาณ 8 โมงนะ ผมไม่รู้ว่าตาลุงแกทำอะไรอยู่หรือเปล่านะ ซึ่งผมก็มาเพียงคนเดียวนะพี่ๆ FC ทุกคน แล้วบรรยากาศก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับ เราไปแอบซุ่มดูนะ ไม่รู้ว่าช่วงเวลานี้ตาลุงอยู่หรือเปล่านะ ตอนนี้ผมก็ นี่นะครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงนะพี่ๆ ทุกคน ผมไม่รู้ว่าตาลุงอยู่หรือเปล่านะ ผมไปซุ่มดูนะ ตรงกระต๊อบก็ไม่มีใครอยู่เลยนะ เราไม่รู้ว่าตาลุงแกไปอยู่ไหนนะ นี่นะครับ แล้วดู ผักที่แกปลูกก็เยอะมากมายเลยนะ เราก็ไม่รู้ว่าตาลุงจะอยู่หรือเปล่า ไม่มีใครอยู่แล้วนะพี่ FC ทุกคน เราไม่รู้ตาลุงไปอยู่ไหนนะ หรือว่าจะอยู่อีกบ้านหนึ่งหรือเปล่านะ คือตอนนี้แต่แกก็ไม่อยู่นะ ดูดิครับ เงียบเลยนะ หรือว่าแกไปหาของป่าหรือเปล่า นี่นะ บรรยากาศโดยรวมก็ไม่มีใครอยู่เลยนะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะพี่ๆ FC คน เดี๋ยวผมจะไปดูอีกบ้านหนึ่งนะ เผื่อตาลุงแกอยู่บ้านหลังนู้นนะ เดี๋ยวเอางี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปบ้านหลังนู้นดีกว่านะ นี่นะครับพี่ๆ FC ทุกคน หลังจากที่ผมไปบ้านตาลุงก็ไม่เจอตาลุงนะ ผมมาดูบ้านน้องนวลก็ไม่มีใครอยู่นะ เดี๋ยวผมจะไปดูบ้านญาติเขาอีกทีหนึ่งนะ เอางี้เดี๋ยวผมเดินไปดูบรรยากาศรอบๆ ก่อนนะช่วงนี้ ผมไม่รู้ว่าตาลุงแกอยู่หรือเปล่า ไม่รู้บ้านใครก็ไม่มีใครอยู่นะเนี่ย ไม่มีใครอยู่ ผมก็ไม่กล้าขึ้นไปบ้านใครนะ เหมือนจะมีคนอยู่ในบ้านนะพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวเราขึ้น ลุงแกทำอะไรไม่รู้นะ ดู ถือมีดด้วยนะ เดี๋ยวซุ่มดูดีกว่านะ เราจะไม่ไปใกล้ๆ นะ แกถืออะไรไม่รู้ ถือมีดด้วย ไปทำอะไรหรือเปล่า นี่นะครับ แกทำอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ แกเดินไปทางนู้นไม่รู้ทำอะไรนะ ขุดอะไรไม่รู้เหมือนกันเนี่ย นี่ตาลุงแกทำอะไรไม่รู้อยู่ข้างใต้ต้น แกทำตัด ฟืนทำอะไรนะ อย่างนี้เราไปดูลุงแกดีกว่านะ အဖု နမၤမူခီ อ๋อ แกตัดฟืนนะพี่ FC ဒီးဝဲနဖီမ့ၤဒံးဘၣ် อ๋อ แกกำลังตัดฟืนอยู่นะ เดี๋ยวพูดคุยกับแกดีกว่าเนาะ แล้วพ่อมีอะไรมึงขอ
พ่อมีเด้อ ညၣ်ဖိ
ตอนนี้โดเป๊ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็บรรยากาศดีนะ ตาลุงแกก็ดีเยอะ ดีขึ้นเยอะละ แกก็บอกว่าตอนนี้เดี๋ยวแกตัดฟืนเสร็จแกก็จะหุงข้าวหุงปลากิน และแกก็ไปได้ปลามาจากไหนไม่รู้มาหน่อยหนึ่ง ဒီးယလဲၤကွၢ်နၤလၢနဒဲနအိၣ်ဘၣ်, မ့ၢ်ကလၢနဒဲန့ၣ် တထံၣ်နၤမး.
အိၣ်မး.
ตาลุงแกบอกว่าแกไปดูตะคัดมานะ แกไปลงตะคัดมา ဒီးနညၣ်မး.
ညၣ်အိၣ်လၢ
เดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูปลาตาลุงดีกว่านะ แกไปดักตะคัดตรงห้วยที่แกอยู่นะ ได้เยอะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปบนบ้านเขาก่อนนะ ไม่ใช่เลยกว่านะညၣ်မးယီၤ. ผมขออนุญาตแกขึ้นไปดูปลาแกนะ เพราะแกก็กินแต่ผักแล้วก็แกก็ไม่กินเนื้อ แกกินแต่ปลานะ နညၣ်ဆွဲလၢဖု อ๋อ เจอแล้วนะพี่ FC ทุกคนนี่ ลุงแกไปหาปลาได้ขนาดนี้นะ นี่นะครับ ได้แต่ปลาตัวเล็กนะ เดี๋ยวแกก็จะมาหุงข้าวแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเยี่ยมแก แล้วผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะ ขออนุญาตนั่งพูดคุยกับแกก่อนดีกว่า ဒီးကၠိဖိဆီသ့မး. อ๋อ แกขึ้นมาบนบ้านละ ได้ให้จูวันยูสิ โอ้ย แกนี่มีดเอวด้วยนะ ลุงแกก็แข็งแรง ยังแข็งแรงอยู่นะ หลังจากที่กลายเป็นคนปกติก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิม แล้วก็รถเดย่อ บ้านหลังนี้นะพี่ FC คนก็เหมือนว่าบ้านของญาติแกนะ หลานแก มาดาฮิวีแหละ นพโดฮิ อ๋อ บ้านญาติเขานะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อน เดินเลยดิชก็ เก็บมาอู้ เดี๋ยวพอมีเหรอ
พอมี
เดี๋ยวตาลุงแกก็จะหุงข้าวแล้ว หลังจากที่แกเป็นคนปกติแกก็หุงข้าวหุงปลากินเหมือนคนเราปกติเนี่ยนะ เอ้ย อย่านึกเวลาบีบมั้ง
โอ้
เดี๋ยวเอาแต่ซาบอ แกก็ยื่นของมาให้ผมนะ ผมไม่รู้เป็นอะไรนะ อ๋อ เป็นผักอะไรสักอย่าง ลุงแกก็ แล้วมีต้นมะทุกขาเราอีก ก็ยังชอบมีโกนนะยอ ลุงแกก็เริ่มก่อไฟแล้วนะนี่ ดูนะพี่สิ เดี๋ยวกวาดอาเคียหรอปะ ฮะ
เออ อยู่จะโดนเลย
อ๋อ เนี่ยขออนุญาตนั่งพูดคุยกับอาลุงแกก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดคุยเล่นกับตาลุงไปก่อนนะ เพราะตาลุงแกก็เริ่มดีขึ้นแล้ว จากกลายเป็นคนปกติ แกก็ใช้ชีวิตประจำวันก็ไม่มีอะไรมาก <coughs> ก็เหมือนว่าแกก็พยายามหาของป่ากิน หุงข้าวหุงปลากินแต่ผักนะ และเนื้อแกก็ไม่ได้กิน กินแต่เนื้อปลานะ และตอนนี้ชาวบ้านก็เยอะแยะมากมาย บ้านหลังนึงก็ไม่มีคน แต่ว่าใช้ชีวิตอาศัยอยู่ แต่ถ้าแกไม่อยู่ตรงกระต๊อบ แกก็มาอยู่บ้านหลังนี้ บ้านหลานแกนะ บ้านญาติพี่น้องเขาหรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่น่าจะเป็นคนรู้จักหรืออะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน บ้านนู้นก็เจ้าของบ้านก็ไม่อยู่ บ้านนู้นก็ไม่อยู่ บ้านน้องนวลก็ไม่มีใครอยู่แล้ว น้องนวลก็ตอนนี้ก็ น้องทิพย์ก็ลงไปรับ ตาลุงก็ล้างหม้อแล้ว เอาพื้นดอนพื้นมือไว้กันหมอ อ๋อ နဖုမုၣ်ဝဲဂၤန့ၣ် နဖုမုၣ်လၢ အဒါကန့ၣ်ဟဲအိၣ်ကွဲး ก็ผมก็ได้ถามถึงน้องนวลนะ เขาบอกว่าน้องนวลก็ น้องทิพย์ก็มาเรียก หลังจากน้องทิพย์เนี่ย หลังจากที่น้องทิพย์เนี่ยมารับน้องบัว เอ้ย น้องนวลกลับไปนะ น้องทิพย์ก็เหมือนกับว่าหนีออกมาจากท่านชายนะ เหมือนก็แกอยู่กับท่านชายแบบยังไงอะ ผมก็ไม่รู้ พี่ๆ FC ก็ต้องไปดูในคลิปมิสเตอร์แฟรงค์นะ ผมก็ดูคลิปมิสเตอร์แฟรงค์ แล้วมิสเตอร์แฟรงค์ก็ <coughs> นี่บอก ก็เหมือนกับว่าเจอน้องนวลกับน้องจันนะ น้องจันก็กลับมาแล้วนะ กลับมาจากตอนไหนของผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน คือตอนนี้พี่น้องกันทั้งสามคนก็กลับมาครบแล้ว ไฟแกก็ติดแล้วนะ แกก็เหมือนกับไปหาอะไรสักอย่างนะ ที่บ่า ลุงแกก็ขึ้นมานะ ลุงแกก็ ผมก็ไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายแกนะ ผมอยากไป เดวินน่ะพอมีแล้วหมอ
เจ้าพอ
หลังจากที่อาจารย์ดูและท่านหญิงเพชรมาช่วยเหลือ แล้วก็ท่านชายมาช่วยเหลือตาลุง ก็ตาลุงแกก็ดีขึ้น กลายเป็นคนปกติ ก็แกก็น่ารักนะ ดูแล้ว เดี๋ยววันหลังเนี่ย ผมมีเงินนิดหน่อยเนี่ย ผมจะมาซื้อข้าวสารให้แกนะ ซื้อข้าวของให้แกหน่อย แกแล้วใช้ชีวิตอยู่คนเดียว อยู่ลำพัง ไฟแกก็เริ่มติดแล้ว ซึ่งตอนนี้ลุงแกก็เริ่มจะตั้งข้าวแล้วนะ หุงข้าวแล้วนะ หุงข้าวแล้ว ก็เอางี้นะพี่ FC ทุกคน วันนี้ผมก็มาเยี่ยมตาลุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะ เพราะตอนนี้ก็ประมาณจะ 9 โมงแล้ว เดี๋ยววันหลังผมค่อยมาเที่ยวหาตาลุงใหม่นะ เอาพื้นอยู่กี่เลยย่อ
แม่
แล้วขี่ไม้แค่หาลูกเป็นอ้วนอู้หมอ
แม่
ครับผม เดี๋ยวเอางี้นะพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะ เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงกว่าแล้ว บรรยากาศเช้าๆ นี่ก็บรรยากาศดีมาก ยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ